กลับมาดูคดีดัง นะครับแม่ตั๊กป๋าเบียร์วันนี้เป็นไงน้ำตาซึม นะครับนะแม่ตั๊กบอกไม่เครียดแต่น้ำตาซึม เหตุที่น้ำตาซึมเนี่ยไม่มีอะไรครับกลัวติดคุก นะครับคืนนี้ต้องนอนห้องขังครับ จากไฮโซพันล้าน นะครับเคยอยู่คฤหาสน์แอร์เย็นฉ่ำก่อนอาบก่อนอาบน้ำก็ต้องจากุซี่นะครับอ่างอาบน้ำประเภทนวดตัว นะครับใช้ชีวิตไฮโซพันล้าน นาฬิกาเรือนละสิบกว่าล้านรถคันละสี่สิบล้าน คฤหาสน์ นะก่อนนอนก็กินไวน์ขวดละหลักแสน นะผมคิดเอาเองนะมโนภาพอ่ะเพราะผมเองก็มีไวน์กินทุกวันก็บางวันก็ขวดละหมื่นบางวันก็ขวดละสามพัน ถามว่าซื้อเองไม่ได้ซื้อแล้ว เอฟ ซี เขาจัดให้เขาเขารู้ว่าพี่เดเนี่ยชอบไวน์เขาจัดมาให้วันละขวดสองขวดแรงต่างนะครับ นะครับเออก็ก็มีตลอดนะครับ นะใครจะมานับขวดประเมินภาษีอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าผมกินเสร็จแล้วผมทุบขวดทิ้งหมดหลักฐานไม่มี นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะผมไม่รับตังค์ไม่รับบริจาค เพราะฉะนั้น นะครับสองผัวเมียตักเบียร์วันนี้ก็ต้องนอนห้องขัง กองปราบ นะจากเดิมนี่โอ้โหแอร์เย็นฉ่ำฟูกนุ่มๆอาบน้ำจากุซี่วันนี้ก็เป็นไง ต้องนอนบนพื้นครับ นะครับเพราะเรา กลายเป็นผู้ต้องหา นะครับคือผู้ที่คือบุคคลซึ่งถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด นะเป็นบุคคลที่โดนกล่าวหา นะแต่ไม่ใช่ผู้กระทำความผิดนะครับต้อง นะครับเขาเรียกอะไร ให้ความเป็นธรรมกับเธอว่าในชั้นนี้เธอคือผู้ถูกกล่าวหา เธอต้องนอนมุ้งสายบัวจากเดิมนี่มุ้งลวดอืมนะครับชีวิตคนเรานะครับดูไว้นะฮะแม่ค้าออนไลน์นักร้องชื่อดังปากแจ๋วทั้งหลายนะครับ นักร้องปากแจ๋วปากดีทั้งหลายระวังนะครับ นะวันหนึ่งคุณก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกเพราะคุณไปรับจ้างรีวิว ช่วยกันเชียร์ซื้อเลยทองดีมากเลย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ซื้อเลยค่ะซื้อเลยค่ะนี่แหละครับเขาเรียกว่าตัวการร่วมกันฉ้อโกงประชาชน สมมุติว่าแม่ตั๊กป๋าเบียร์โดนข้อหาฉ้อโกงประชาชนก็ไอ้พวกแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นนักร้องคนดัง นะอินฟลูเอนเซอร์หรือใครต่างๆคุณก็ต้องโดน เพราะคุณไปเลยไปนั่งไลฟ์สดคู่กับแม่ตั๊กป๋าเบียร์นะครับแม่ตั๊กป๋าเบียร์โดนแล้วคุณจะรอดได้อย่างไรอ่ะโอ้จะอ้างว่าหนูไม่รู้ หนูไม่รู้ เขาจะหนูไม่รู้ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้ไม่ได้หนูอายุเท่าไหร่นะมีผัวมากี่คนแล้วมีลูกกี่คน นะครับนะแต่ละคนอายุเท่าไหร่ล่ะบรรลุนิติภาวะยัง นะเพราะฉะนั้นใครไปร่วมไลฟ์สด นะแม่ตั๊กโดน ฉ้อโกงประชาชนนะคนที่ไปร่วมไลฟ์มันก็ต้องโดนเนี่ย นะเพราะอะไรเพราะก่อนที่เขาจะมาจ้างคุณไปไลฟ์สดเขาก็ต้องบอกละเออของคันขายทองแบบนี้นะ นะครับเอ่อทองราคาหนึ่งหมื่นนะนะแต่ฉันจะขายสามหมื่น นะครับแล้วก็เวลาขายคืนก็ไม่ต้องพูดถึงอ่ะนะจาก สามหมื่นอาจจะเหลือสักสามพันหรือหมื่นหนึ่งอะไรต่างคุณต้องมีการพูดคุยเพราะนั้นการที่คุณไปร่วมไลฟ์สดคุณต้องโดยพฤติการต้องรู้อยู่แล้ว การพิสูจน์เจตนาไม่ใช่บอกว่าหนูไม่รู้เลยนะหนูไม่รู้ หนูไม่รู้ นะหนูหนูไม่รู้ว่าเออเขากำลังหลอกลวงประชาชนเหรอโอ้หนูไร้เดียงสาอายุเท่าไหร่คะแปดขวบ อ่าถ้าแปดขวบแบบเด็กเชื่อมจิตก็ไม่เป็นไรครับหนูอายุเท่าไหร่อ่ะถ้าสามสิบกว่า นะมีลูกมีผัวมีอะไรแล้วไม่รู้ได้ต่อไปก็ใครโดนจับขับมาถึงด่าน นะครับมียาเสพติดในรถคุณนะเออผมไม่รู้เลยครับว่าใครเอายาเสพติดมาใส่รถ ไม่ได้หรอกครับ นะครับไปไลฟ์สดด้วยกันแล้วค่าจ้างครับทีละห้าหมื่นแสนห้าบ้างสามแสนบ้างได้ตังค์ครั้งละต้องสามแสนเนี่ยแล้วบอกไม่รู้ได้ยังไง นะครับ นะฝากตำรวจนะครับเรียกไปสอบสวน นะครับและถ้าดูแล้วเนี่ย นะฟังไม่ขึ้นก็ช่วยแจ้งข้อหาด้วยอย่าไปเกรงใจ คนดังอย่าไปเกรงใจอินฟลูเอนเซอร์อย่าไปเกรงใจว่าคิดเป็นนักร้องดัง เอฟ ซี เยอะ อย่าไปเห็นใจเขา เห็นใจผู้เสียหายเห็นใจผู้เสียหาย ชาวบ้านตาดำๆคนที่โดนหลอกเนี่ยหรือว่าคนที่เสียเงินเสียทองไปกับคดีนี้นะครับเป็นชาวบ้านนะครับ ไม่ใช่เศรษฐีนะครับ คนควรจะเห็นใจพี่น้องประชาชนที่เสียเงินเสียทองซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนรากหญ้า คนรวยๆใครแม่งจะมาซื้อทองแบบผ่านแม่ตั๊กล่ะเขาก็ต้องไปเยาวราชไปหัวเส้งเฮงใครว่าจะมาซื้อทองผ่านมือถือถ้าเป็นเศรษฐีไม่มีคุณดูผู้เสียหายแต่ละคนมีใครเป็นเศรษฐี มีแต่คนงาน หาเช้ากินค่ำ บางคนเป็นบางพระนะครับ มีแต่คนหาเช้ากินค่ำดังนั้นควรจะสงสารประชาชน ตาดำๆชาวบ้านหาเช้ากินค่ำที่โดนหลอกเงิน เพราะมีนักร้องนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้ไปช่วยกันหลอกลวงประชาชนมากกว่าจะไปสงสารพวกนักร้องหรือเปล่า ผมฝากด้วยนะครับ เราควรจะสงสารนักร้องอุ้ยหนูทำมาหากินมาเงินทุกบาททุกสตางค์มาจากน้ำพักน้ำแรงหนูอย่านะครับ สงสารประชาชนตาดำๆดีกว่าไหมครับพี่น้องว่าไงใครเห็นด้วยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับเราควรจะสงสารพี่น้องประชาชนที่โดนหลอกโดนโกงหรือเปล่าหรือจะไปสงสารพวก นักร้อง อินฟลูเอนเซอร์ คนดังคนก่อกระแสที่มาร่วมในการ ขายทองขายอะไรต่างเนี่ยกับแม่ตั๊กเนี่ยเราควรจะสงสารพวกเขาหรือสงสารชาวบ้าน นะครับ ที่เก็บเงินทั้งชีวิตมาเพื่อซื้อทอง เอาพอถึงเวลาเอากลายเป็น ไม่มีทองกลายเป็นทองต่ำกว่าที่ซื้อมา สงสารใครดีครับ ดังนั้นผมอยากจะรณรงค์ให้อย่าไปสนับสนุนพวกนักร้องอินฟลูเอนเซอร์ ที่มีส่วนร่วม ในการหลอกลวงประชาชนผมไม่ได้บอกว่าหมายถึงใครอย่าไปสนับสนุนสินค้า ของพวกนักร้องนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์ เน็ตไอดอล หรือพวกเกาะกระแสทั้งหลายที่ร่วมกันหลอกลวงประชาชนใครก็ไม่รู้ผมไม่เอ่ยชื่อ อย่าสนับสนุนเขา เพราะเขาเหล่านั้น นะหาเงินหาทอง นะบนความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนนะครับนะผมอยากจะรณรงค์แบบนั้นแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปตัดคงตัดคลิปไปว่าอย่าซื้อสินค้าพวกเขา อย่าสนับสนุนสินค้าพวกเขาถึงแม้พวกเขาจะมีเส้นใหญ่มีเงินเยอะ สามารถวิ่งคดีจนหลุดจนเขากลายเป็นแค่พยาน นะไม่ใช่เป็นผู้ต้องหาเขามีเงินเยอะแต่วิธีการที่จะจัดการกับพวกนักร้องอินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอลทั้งหลายนั้นคือการต่อต้าน นะต่อต้านคนที่มีพฤติกรรมร่วมกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ในการหลอกลวงประชาชนหมายถึงเป็นการทั่วไปซึ่งผมไม่ได้บอกหมายถึงใคร ช่วยกันต่อต้าน นะช่วยกันต่อต้านนะครับคุณอาศัย ความดัง อาศัยความไว้วางใจ นะอาศัยชื่อเสียง ที่พี่น้องประชาชน เอฟ ซี ต่างๆไว้วางใจคุณเอาความไว้วางใจเหล่านั้นมาร่วมกันหลอกลวงประชาชน นะครับอันนี้ผมพูดเป็นการทั่วไปนะครับไม่ได้หมายถึงใครนะเราควรจะต่อต้านพวกนี้ นะพวกนี้อาจจะมีเส้นใหญ่มีเงินเยอะ มีนักกฎหมายเก่งๆคอยช่วยสุดท้ายเขาหลุดเขาได้เป็นแค่พยานแต่คนเหล่านั้นคือคนที่ร่วมกันหลอกลวงประชาชน คนที่เราน่าจะเห็นใจคือผู้เสียหายต่างๆเนี่ยหาเช้ากินค่ำ เคนโดโทรมาจากประเทศลาวเมื่อเช้าบอกโอ้โหพี่เด ผู้เสียหายแต่ละรายเนี่ยชาวบ้านทั้งนั้น นะครับชาวบ้านตาดำๆทั้งนั้นโดนพวก นะเนี่ยพวกแม่ค้าออนไลน์บางคนบางท่านนะซึ่งผมไม่ได้บอกว่าใครหลอกลวงเนี่ย นะครับยังมีอีกเยอะ นะ พวกหลอกลวงแม่ค้าออนไลน์เยอะเนี่ย นะครับนะเดี๋ยวนี้ก็ ดำเนินคดีก็ยากบางคนก็เป็นไงพอโดนตรวจสอบเยอะก็หาผัวเป็นตำรวจหาผัวเป็นทหารหาผัวเป็นนักการเมืองซะจะได้ไม่มีใครมาตรวจสอบกูเพราะอะไรเพราะผัวกูเป็นตำรวจ นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปสนับสนุนสินค้าคนพวกนั้น นะครับนะแล้วก็ฝาก พี่น้องตำรวจ นะครับในฐานะที่ผมก็เป็นที่ปรึกษาให้กับเคนโดเนี่ยนะอยากอยากจะฝาก ให้พี่น้องตำรวจไม่ว่าจะเป็นปคบ นะกองกำกับการหนึ่ง นะครับหรือว่าไซเบอร์สอง นะไซเบอร์สองก็ขึ้นอยู่กับสธเนี่ยสองหน่วยงานเนี้ย ทำงานให้เต็มที่ นะตอนนี้แจ้งข้อหาแม่ตั๊กป๋าเบียร์ไปแล้วเอาว่ากันไปนะเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์ก็ว่าไปแต่ควรจะแจ้งข้อกล่าวหาพวกอินฟลูเอนเซอร์นักร้องนักแสดงต่างๆที่มีส่วนร่วมในการ ช่วยกันเชียร์นะ นะช่วยกันบิ้วช่วยกันอะไรต่างๆนะเพื่อให้พี่น้องประชาชนต้องเสียเงินเสียทอง ต้องดำเนินคดีกับคนเหล่านี้อย่าไปสนใจครับดีเจบางคนก็อยู่ในคุกครับนักร้องบางคนก็ติดคุกติดตารางออกมาแล้ว คนเหล่านี้จะได้เป็นบทเรียนว่าเวลาจะไป เขาเรียกอะไรไปรีวิวสินค้า จะได้มีสำนึกได้ตรวจสอบว่าอะไรคือการหลอกลวงประชาชน อะไรคือการขายสินค้าปกติ เขาจะได้สำนึกต้องให้พวกเขาติดคุกติดตารางครับ พี่เดย์อยากให้คนเหล่านี้ติดคุกติดตารางพี่พี่น้องประชาชนเห็นด้วยไหม เพราะโฉนดที่ดินที่คุณเอามาโชว์ นะครับรถยนต์ที่คุณเอามาโชว์บ้านหลังใหญ่ นะที่คุณเอามาโชว์นั้นมันเป็นเงินที่มาจากการหลอกลวงประชาชนหรือไม่ถ้าเป็นเงินที่มาจากหลอกลวงประชาชนคนยากคนจนคนเหล่านี้สมควรติดคุก สมควรติดคุกนะครับนะอย่าไปสนับสนุนคนพวกนี้ ความร่ำรวยโฉนดที่มาโฉนดที่มาอวดร่ำอวดรวยมาจากการหลอกลวงประชาชนหรือไม่ นะครับต้องเอาให้หนักนะต่อต้านพี่เดมีเวลาก็จะพูดทุกวันน่ะ จนกว่าไอ้พวกแม่ค้าออนไลน์หรือว่าไอ้พวกดารานักร้องอะไรพวกเนี้ย จะติดคุกหมดทั้งประเทศก่อนแล้วกูก็จะเลิกไลฟ์สด นะครับดีไหมครับต้องช่วยกันนะครับพี่น้องครับรายการพี่เดย์เป็นรายการที่เขาเรียกว่าเป็นปากเป็นเสียงให้กับผู้บริโภค นะนะแล้วก็ตำรวจก็ทำให้เต็มที่นะ อย่าไปล้มคดีอย่าไปรับตังค์อย่าไปอะไรต่างๆนะ วันนี้สร้างผลงานดีมากเลยนะทั้งหมายค้นหมายจับเนี่ยโอ้โหไปกันทั่วเลยหมายจับเห็นก็บอกต้องสามหมาย นะทั้งฉ้อโกงทั้งพรบคอมทั้งกฎหมายสคบทั้งหลอกขายของทั้งอะไรโอ้โหวันนี้ซัดกันฉ่ำเลยเห็นบอกหมายจับสามหมายหมายค้นอีกเท่าไหร่สองจุดรวมเป็นห้าหมายไงก็กราบขอบพระคุณพี่น้องตำรวจ กราบขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและกราบขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการ สอบสวนกลาง ต้องอย่าไปให้มวยล้มต้มคนดูต้องดำเนินคดีถึงสุด นะอะไรทำได้ก็ทำอะไรคัดค้านประกันตัวได้ก็ต้องทำถ้าเกิดไม่คัดค้านไม่อะไรเลยปุ๊บเนี่ยพี่น้องประชาชนเฮ้ยรับตังค์ไปแล้วเงินแม่งเยอะนะอืมมีเงินเป็นพันล้านอะไรต่างเพราะนั้นต้องทำให้มันโปร่งใสผิดคือผิดถูกคือถูกตักเบียร์ถ้าไม่ผิดก็ว่ากันไปถ้าถูกก็ว่าไปในชั้นนี้ ตักกับเบียร์ถือเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นเพียงผู้ที่ถูกกล่าวหานะครับเพราะนั้นก็ฝากพี่น้องตำรวจก็ซัดกันให้เต็มเหนียว พรุ่งนี้เช้าผมได้ทราบจากแหล่งข่าวตำรวจว่าเขาจะพาตักเบียร์ ผู้ต้องหาสองคนเนี่ยไปยื่นฝากขังที่ศาลอาญาและก็ทราบว่าตำรวจคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาค้านหรือเปล่าไอ้ผู้เสียหายไปค้านหรือเปล่าเราไม่ทราบ นะครับแต่พรุ่งนี้ มีการนำตัวไปฝากขังจริงๆเขาสามารถควบคุมตัวได้สี่แปดชั่วโมงแต่เขาดูแล้วก็พอแล้ววันเดียว วันนี้ก็นอนห้องขังกองปราบ นะพรุ่งนี้ก็ไปศาลอาญา พอศาลอาญาเนี่ยนะถ้ามีการคัดค้านเนี่ยคดีสำคัญสำคัญเนี่ยมีผู้เสียหายจำนวนมากความร้ายแรงจำนวนมาก เท่าที่ผมทำคดีพวกฉ้อโกงประชาชนมาส่วนใหญ่ศาลไม่ให้การประกันตัว ติดคุกยาว เพราะฉะนั้นคดีนี้ส่วนตัวผมนะถ้าเทียบคดีเก่าๆก็น่าจะติดคุกยาว นะครับติดคุกยาวก็ เอฟ ซี ก็คิดถึงแย่นะครับแต่ก็ไม่แน่นะอาจจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวก็ได้แต่ถ้าเทียบกับคดีที่ผ่านมาพวกฉ้อโกงประชาชนไลฟ์สดกลุ่มไอ้ไอ้ไอ้อะไรเนี่ย บ้านแชร์นะครับกล่องสุ่มอะไรต่างๆเนี่ยอะไรที่แนวแนวหลอกลวงประชาชนส่วนใหญ่เขาเขาไม่เขาให้ติดคุก นะมีเงินก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะครับเพราะคดีนี้มันเป็น high profile case เป็นเคสที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มั่นใจว่าติดคุกยาวพี่น้องประชาชนคิดว่าควรจะให้ประกันไหมล่ะ พี่น้องว่าไงล่ะควรจะให้ประกันไหมหรือว่าควรจะให้ติดคุกยาวก็แสดงความคิดเห็นกันแต่ในชั้นนี้ถือว่าสองคนผัวเมียยังเป็นผู้บริสุทธิ์มีสิทธิ์ในการต่อสู้คดีชี้แจงแสดงพยานหลักฐานได้ นะครับนะนะครับพี่น้องคิดว่ายังไงนะ นะแสดงความคิดเห็นก็เต็มที่รายการพี่รายการพี่เดเป็นรายการเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนนะครับนะ นะครับนะก็ว่ากันไปครับ แล้วก็อยากให้แม่ค้าออนไลน์ที่มีพฤติกรรมหลอกลวงประชาชนในโซเชียลเนี่ยมีอีกเยอะ ก็อยากให้ติดคุกให้หมดเลยนะครับจริงๆผมก็อยากให้มันติดคุกนะพวกเนี้ย นะพวกไอ้พวกรับจ้างรีวิวอะไรพวกนี้อยากให้มันติดคุกให้หมด เพราะพวกนี้มันทำให้คนหลอกลวงประชาชนมากขึ้น นะครับวันนี้ก็ นำมาเล่าสู่กันฟัง นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนะหลังจากนี้ไปนะครับแหล่งข่าวตำรวจบอกก็จะมีกรมสรรพากรตอนนี้เขากำลังรวบรวมเส้นทางเงินต่างๆคำนวณดูนะครับเดี๋ยวก็จะมาให้สองคนผัวเมียเนี่ยครับทำการชี้แจง ถ้าชี้แจงได้ก็จบถ้าชี้แจงไม่ได้เขาก็ทำการประเมินภาษีประเมินภาษีเสร็จใช้อำนาจตามประมวลรัษฎากรผมจำไม่ได้อาจจะเป็นมาตราประมาณสักสิบสองหรืออะไรเนี่ยทำการยึดอายัดทรัพย์สินหมดครับบ้านรถที่ดินเงินสดสร้อยแหวนนาฬิกา เกลี้ยง อะไรที่เป็นทรัพย์สินถ้าสมมุติว่าประเมินแล้วหลบเลี่ยงภาษีก็ยึดทรัพย์ จะได้เอาเงินเข้าเข้าคลัง นะนะท่านนายกแพทองธารจะได้เอาไปแจกเพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเงินแจกอะแจกได้งวดเดียวส่วนที่เหลือท่าทางจะไม่ไหวนะฮะก็ท่านนายกฟังอยู่ก็เดี๋ยวอาจจะได้เงินเพิ่มนะ ก็ให้กรมสรรพากรเร่งนะครับยึดมาแล้วก็ท่านจะได้เอาไปแจกประชาชนนะคราวที่แล้วแจกไปหมื่นแล้วเรตติ้งขึ้นอันดับหนึ่งเลยท่านก็ยึดไปแล้วท่านแจกแจกปุ๊บนะท่านก็ เรตติ้งอันดับหนึ่งเลยนะท่านนายกจุกรู นะครับผมเชียร์ท่านนายกเต็มที่เลยนะ นะยึดให้หมดยึดนะยึดถ้าสมมุติมีการทำผิดก็ยึด แล้วก็ปปงก็กำลังตรวจสอบเส้นทางเงินแหล่งข่าวที่ผมทราบมาพอตรวจสอบเรียบร้อยชี้แจงไม่ได้ก็ไปอายัด และให้อัยการยื่นศาลแพ่ง อัยการยื่นเสร็จก็ให้ทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดินดีไหมครับ ใครเห็นด้วยก็แสดงความคิดเห็นด้วยนะครับนะนะครับเห็นด้วยก็กดเห็นด้วยนะเราจะได้มีเงินเข้ามาเพราะว่านายกแพทองธารจะได้เอาไปแจกงวดที่สองเพราะตอนนี้เฟสสองเนี่ยพอถามท่านนายกคะ เฟสสองเมื่อไหร่คะอ๋อถามกระทรวงการคลังค่ะ เอ่อเอ่อเรื่องดอกเบี้ยกระทรวงการคลังค่ะถามกระทรวงการคลังนะน้ำท่วมนะถามอนุทินค่ะ และถามท่านนายกอะไรบ้างที่ท่านนายกรู้บ้างค่ะอ๋อเดี๋ยวรู้ค่ะเรื่องให้นมลูกนะเดี๋ยวจะกลับไปให้นมลูกก่อนนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านนายกนะ นะครับบอกสคบเนี่ยนะรัฐมนตรีก็ของท่านรัฐมนตรีน้ำอะไรอ่ะดูแลด้วยสคบเนี่ยทุกวันเนี่ยงบประมาณไม่มีน้อยมากอ่ะ บุคลากรก็น้อยมาก สถานที่ก็น้อยมากอำนาจก็น้อยมากติดดาบสคบหน่อยสคบทำอะไรไม่ได้นะเมื่อเช้าเนี่ยแค่จะขับรถตู้ไปแล้วก็เอาหมายไปส่งพอเขาไม่มาก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องไปแจ้งตำรวจฝ่าฝืนคำสั่งสคบโทษจำคุกเดือนเดียวเองใครจะกลัว พอเห็นหน้าสคบแล้วหัวล้อกากเลยทำอะไรกูได้ ดังนั้นฝากนายกรัฐมนตรี แพทองธารชินวัตรติดดาบให้สคบหน่อยให้เขามีอำนาจในการตรวจค้นตรวจค้นอะไรเหมือนคล้ายๆสรรพสามิตเหมือนปปส ไม่ต้องไปพึ่งพาตำรวจ นะครับนะงบประมาณให้เขาด้วยแล้วก็ให้เขามีอำนาจอะไรต่างๆออกกฎกระทรวงป้องกันการไลฟ์สด การไลฟ์สดต่างๆเนี่ยควรจะต้องมีกฎระเบียบมาต้องทำหนึ่งสองสามนะเอ่อต้องเวลาไลฟ์สดต้องพูดตรงไปตรงมาบอกข้อมูลให้ครบถ้าบอกไม่ครบเป็นการหลอกลวงประชาชนเนี่ยติดคุกสักห้าปี นะครับฝากท่านนายกด้วยนะนะครับดูแลสคบนายกแล้วก็รัฐมนตรีน้ำหรืออะไร จิราพรสินธุไพร นะครับนะที่บอกว่าจะเล่นงานประยุทธ์เหมืองทองอัคราทำไปทำมาก็ไปยกมือไหว้ประยุทธ์ไปแล้ว นะครับนะกลับหลังหันเนี่ยไม่อยากจะเรียกว่า ตบัดสัตว์เรียกว่าอะไรเป็นนายกประเภทกลับลำแล้วกันเป็นเป็นรัฐมนตรีประเภทกลับลำอ่ะคราวที่แล้วบอกเดี๋ยวมีอำนาจเมื่อไหร่จะดำเนินคดีกับประยุทธ์เหมืองทองอัคราตอนนี้เป็นไง ลืมคำพูดตัวเองไปแล้วนะยังไงฝากด้วยออกกฎกระทรวงออกประกาศมาและยังไงแก้กฎหมายสคบให้สคบมีอำนาจไม่ต้องไปพึ่งพาตำรวจ ทำอะไรไม่ได้แล้วขับรถตู้ไปเอาหมายไปส่ง นะถ้าเขาไม่มาก็ทำอะไรได้ไม่ได้ก็ต้องไปแจ้งตำรวจมันไม่มีอำนาจ นะแล้วกฎระเบียบในการไลฟ์สดเนี่ยในการรีวิวสินค้าเนี่ยต้องแก้ เพราะฉะนั้นเพราะถ้าไม่แก้ปุ๊บมันจะมีพวกนักร้องดาราคนดังเนี่ยไปร่วมมือกับแม่ค้าออนไลน์แล้วเกิดอาการที่เขาเรียกว่าแหกตาประชาชน การแหกตาประชาชนแต่ละครั้งเนี่ยไม่โอ้โห ประชาชนเสียเงินเป็นพันล้านนะครับเงินมาจากรากหญ้า คนชั้นแรงงานเศรษฐีไม่โดนหลอกหรอกครับเพราะเขารู้ นะครับจริงไหมครับนะนะครับใครเห็นด้วยกับพี่เดก็ต้องพิมพ์โอบเห็นด้วยกับพี่เดครับ ดีมากๆครับเพราะทุกวันนี้แม่ค้าออนไลน์หลอกลวงประชาชนเต็มเต็มไปหมด นะครับทั้งออมทองออมอะไรต่างๆนะนี่เคนโดเดี๋ยวกลับจากลาวมาเดี๋ยวจะมาปรึกษาหารือกับผมก็ยังมีอีกหลายคนนะครับที่มีพฤติกรรมในลักษณะของการหลอกลวงประชาชน แล้วก็จะมีพวกอินฟลูเอนเซอร์ดารานักร้องนักแสดงนางงามไปร่วมกันไลฟ์สด นะครั้งละสามแสนห้าแสนนะช่วยกันต้มช่วยกันแหกตาประชาชนนะครับคนเหล่านี้นะ แบนมัน อย่าไปซื้อสินค้ามันเชื่อพี่เดนะแบนสินค้าของพวกมัน ใครที่ไปร่วมกันไลฟ์สดถึงแม้เส้นใหญ่เงินเยอะหลุดก็ดีแต่ต้องแบนอย่าไปซื้อสินค้ามัน นะฮะ อ่า อ่าวงการรับอะไรเนี่ยรีวิวพระเครื่องก็มีคนโกงครับ อ่าอ่า พี่เดฝากเรื่องกามินไลฟ์สดคนต่างด้าวไม่มีใบอนุญาตทำงานในประเทศหารายได้อ๋อกามินกลับประเทศไปแล้วคุณจะไปดำเนินคดีอะไรกับเขาล่ะ เขากลับประเทศไปแล้ว กลับประเทศไปแล้ว ไม่ต้องไปพูดถึงเขาหรอกเขาไม่ได้มาเมืองไทยแล้วจะดำเนินคดีไม่มีตัวก็มันจะทำอะไรได้นะครับนะครับปล่อยเขาเลยครับปล่อยไว้กลับประเทศเกาหลีไปแล้ว ครับอืมนะครับ มีอะไรบ้างครับ เอ่อ นะแล้วก็ไอ้ประเภทสินค้าราคาสิบบาทตั้งราคาร้อยบาทเนี่ยสคบ นะไปออกกฎหมายนะถ้าใครตั้งราคาหลอกสินค้าสิบบาทมึงตั้งร้อยหนึ่งแล้วบอกลดห้าสิบหลอกลวงประชาชนมันกำไรกันทีไปไง ร้อยเท่าพันเท่าเงี้ย สิบเท่าเงี้ยโอ้โหมันมากไป นะครับอะไรกันมากนักร่ำรวยบนความทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนสินค้าปลอมสินค้าอะไรต่างเยอะแยะมากมายจริงไหมครับ นะครับเรื่องพม่าไปคุยอะไรครับเรื่องพม่ามีปัญหาอะไรครับ นะครับอ่าพูดเรื่อง อ่า อะไรลีน่าจังก็ไม่มีอะไรลีน่าจัง นะครับก็สนิทกับผมดีก็วันนี้ก็ไปยืนขอต้องขอโทษแถลงข่าวอยู่ที่สน.พญาไทแถลงเสร็จก็ไปแจ้งความ ดำเนินคดีกับหนุ่มกรรชัยก็ไม่รู้เพราะอะไรกันไม่รู้ นะ คนไทยถูกแหกตาเยอะหลอกเทรดหุ้น นะครับหลอกลงทุนครับในใน ใน YouTube นะครับท่านไปดูนะ มีนะครับเป็นด็อกเตอร์นะครับ เป็นอาจารย์เป็นด็อกเตอร์นะไปโฆษณาใน YouTube นะบอกว่าอะไร นะครับลงทุน